ดรไซครับ ให้ดรไซเล่าให้ฟังหน่อยว่า BKGI เนี่ยเราทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ
ค่ะ บริษัท BKGI หรือ Bangkok Genomics Innovation จำกัดมหาชนนะคะ เราประกอบกิจการค่ะ ห้องปฏิบัติการและให้บริการการตรวจวิเคราะห์ทางการแพทย์ค่ะ
ค่ะ
จริงๆก็เป็นการให้บริการในเรื่องของการตรวจทางพันธุกรรมค่ะ ครอบครอบคลุมทุกช่วงชีวิตค่ะ
ครับผมฮะช่วงที่ผ่านมาสัดส่วนรายได้เป็นเป็นเป็นสัดส่วนรายได้อะไรหลักๆครับ
ค่ะ ก็จะมีสองกลุ่มนะคะ กลุ่มธุรกิจการให้บริการแล้วก็การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ค่ะ ก็ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังคงเป็นในส่วนของการให้บริการ ซึ่งแบ่งเป็นสี่กลุ่มหลักค่ะ ในในเรื่องของการตรวจคัดกรองความผิดปกติทางพันธุกรรมด้านอนามัยเจริญพันธุ์นะคะ หรือว่าเราเกี่ยวข้องกับคนที่วางแผนการตั้งครรภ์ กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วนะคะ แล้วก็การตรวจ เอ็น ไอ พี ที การตรวจ นิฟตี้ คัดกรองดาวน์ซินโดรมจากเลือดแม่แล้วก็กลุ่มโรคติดเชื้อ กลุ่มการคัดกรองอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมค่ะ แล้วก็งานเทคโนโลยี ในส่วนนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เหลือก็คือเป็นการจัดจำหน่ายอุปกรณ์ต่างๆ
อืม
ห้องปฏิบัติการก็อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยโดยโดยหลักของบริษัทเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจพันธุกรรมได้ได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะไม่ใช่แค่การตรวจเพื่อที่จะตั้งครรภ์หรือหรือของเราเรียกนิฟตี้ถูกไหม
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ถ้าเป็นตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมจากเลือดแม่เนี่ยก็คือ Nifty Test ค่ะ เป็นเป็นแบรนด์ของทาง บี จี ไอ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็คือให้บริการทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนอ่าตอนนี้มีบทบาทมากเลยในเรื่องของการตรวจพันธุกรรมนะคะ ในทุกช่วงชีวิต คือตั้งแต่วางแผนการการตั้งครรภ์ เรารู้จักกันอาจจะเรื่องของทาลัสซีเมียอย่างเงี้ยค่ะ แต่โรคทางพันธุกรรมมันมีมากกว่านี้ ต้องไหมคะ ก็ตั้งแต่ตอนตอนแรกเลยก่อนวางแผนการตั้งครรภ์ พอท้องแล้วเนี่ยก็ตรวจ Nifty นะคะก่อนถ้าเกิดว่าไม่สามารถท้องได้หรือว่าจำเป็นจะต้องเข้าสู่กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยเราก็มี test ที่เรียกว่า พี จี ที เอ หรือว่าการตรวจคัดกรองตัวอ่อนก่อนการฝังตัวค่ะ พอโตโตมาก็มี
อืม
newborn ค่ะคลอดออกมามี newborn screening เด็กแรกเกิด แล้วก็โรคหายากเกี่ยวกับโรคมะเร็ง พวกนี้ก็มีทั้งหมดค่ะในบริการ
อืม ครับผมก็คือตรวจดูพันธุกรรมทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันว่าเอ๊ะทำไมเราต้องตรวจพันธุกรรมกันนะครับ
ค่ะ
ผมผมถามนิดนึงจุดเด่นของเราเนี่ยห้องปฏิบัติการที่เราตรวจตรงนี้ครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเราร่วมมือกับบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนถูกไหมฮะเป็นยังไงครับดรครับ
ใช่ค่ะ ก็คือปัจจุบันนะคะ บี จี ไอ ถือหุ้นอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็หลัง ไอ พี โอ ก็อยู่อยู่อ่าลดลดลง ยี่สิบสองจุดหกเจ็ด นะคะ แล้วก็เราอะใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการเทคโนโลยีการอ่านทางพันธุกรรม ซึ่ง บี จี ไอ เนี่ยเขาเป็นผู้นำในเรื่องของการให้บริการการตรวจพันธุกรรมระดับโลกนะคะ ซึ่ง Nature Index เนี่ย ranking เขาอยู่ที่อันดับหนึ่งของ Asia Pacific ใน Life Science Corporate แล้วก็ในส่วนของของโลกเนี่ยก็คืออยู่อันดับห้า เราก็มีความมั่นใจในการใช้เทคโนโลยีของ บี จี ไอ และเป็น First Tier ในประเทศไทยในการให้บริการค่ะ
ครับผมอ่ะนะครับทีนี้กลับมานะครับวันนี้เนี่ยสัดส่วนรายได้ของเราเนี่ยเป็นสัดส่วนหลักเป็นที่ตรวจครรภ์นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ดรก็ย้ำว่าจริงๆเราตรวจพันธุกรรมได้หมดเลยนะครับ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ
ผมผมเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันตรวจนิฟตี้เนี่ยนะฮะหรือว่าตรวจการตั้งครรภ์ตรวจดูเชื้อต่างๆของลูกเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะตรวจโครโมโซมนะครับบุตร
ค่ะ
ตัวของลูก
นะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้แหละครับแนวโน้มการเติบโตเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะก็ที่ผ่านมานะคะย้อนหลังตั้งแต่ หกสิบสาม ถึง หกสิบหก ค่ะเรามีอัตราการเติบโตอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมค่ะ
ครับผมแนวโน้มข้างหน้าดรมองว่ายังไงฮะ
ก็คิดว่ายังอัตราการเติบโตต่อเนื่องค่ะถึงแม้ว่าอัตราการเกิดเนี่ยลดลงแต่ว่าคุณแม่เนี่ยก็คืออยากมีเรื่องของการตั้งครรภ์คุณภาพแล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็คือได้รับข้อมูลในเรื่องของการตรวจคัดกรองที่มีประสิทธิภาพความแม่นยำสูงเนี่ยโอกาสที่จะมีการเติบโตของเทสเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ
ครับผมมีการสอบถามออกมาฮะว่าจากการที่ภาครัฐเนี่ยนะครับพยายามที่จะผลักดันประชากรไทยให้เพิ่มขึ้นหลังจากมองภาพแล้วว่าโอกาสในอนาคตมีความเสี่ยงแน่ๆที่ประชากรจะลดลงมาเพราะเด็กเกิดใหม่น้อยนะครับตรงนี้เนี่ยมันมันส่งผลกับเรามากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ค่ะก็ถ้านิฟตี้คิดว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรนะคะเพราะว่าโดยโดยที่ทำธุรกิจมาก็คือที่บริษัทเปิดขึ้นมาเนี่ยอัตราการเกิดเนี่ยลดลงทุกปี แต่ว่าอัตราการเติบโตของของนิฟตี้ก็เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เรามี test อื่นๆที่เราไม่ได้มองเพียงแต่ว่า
อืม
ในในธุรกิจในเรื่องที่ว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมผู้สูงอายุเขาดูดูแลในเรื่องของการป้องกันมากมากกว่าการรักษาดังนั้น test ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการตรวจพันธุกรรมเกี่ยวข้องกับ prevention เนี่ยก็จะมีบทบาทมากขึ้นเรามีการตรวจพันธุกรรมที่เพื่อทำนายความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆอย่างเช่นโรคมะเร็งโรคอัลไซเมอร์โรค เอ็น ซี ดี ต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องกับสังคมผู้สูงอายุนะคะอันนี้ก็จะมาเติมเต็มในส่วนที่ธุรกิจเพิ่มเติมขึ้นมานอกจากการตรวจ เอ็น ไอ พี ที ค่ะ
อ่าคือนิฟตี้ยังคงเติบโตแต่ทีนี้เนี่ยช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าประชากรเกิดน้อยแต่ยังคงเติบโตแต่ถ้าเกิดภาครัฐมีนโยบายสนับสนุนการให้มีบุตรมากขึ้นอันนี้ก็ส่งผลดีกับเราหรือเปล่าฮะ
ค่ะก็ก็ก็ดีค่ะอัตราการเกิดมากขึ้นเปอร์เซ็นต์การ market size เราก็จะใหญ่ขึ้นค่ะ
อ่าเพราะคนที่ผ่านมาเขาตรวจน้ำคร่ำถูกไหมทีนี้เนี่ยก็ย้ายมาตรวจตัวของนิฟตี้มากขึ้นครับผม
อ่า ค่ะ จริงๆน้ำคร่ำก็ยังมีความสำคัญค่ะอายุเมื่อก่อนนะคะคุณแม่อายุมากกว่าสามสิบห้าปีนะคะคุณหมอก็แนะนำให้ไปเจาะน้ำคร่ำเพราะว่าเป็นการวินิจฉัยแต่ว่าแทนทุกคนปัจจุบันเนี่ยแทนที่ทุกคนจะไปเจาะน้ำคร่ำทั้งหมดนะคะก็มาเจาะเจาะ
ค่ะ
เอ็น ไอ พี ที หรือการคัดกรองก่อนการคัดกรอง
อืม
positive เมื่อไหร่หรือว่า high risk เมื่อไหร่ค่อยไปเจาะน้ำคร่ำ
อืม
ก็จะลดจำนวนการเจาะน้ำคร่ำโดยไม่จำเป็นไปเยอะมากค่ะก็จะทำให้ลดความเสี่ยงด้วยเพราะว่าน้ำคร่ำก็ต้องเอาเข็มจิ้มไปในในท้องก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการติดเชื้อในเรื่องของ
ครับ
การแท้งบุตรได้ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับผมทีนี้มันเมื่อกี้ดรพูดอยู่เกี่ยวเรื่องของมันมีเรื่องของพันธุกรรมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคนะครับตรวจโรค
อืม ค่ะ
ดูดูสาเหตุของโรคต่างๆนะครับหรือแม้แต่กระทั่งโอกาสในการเกิดมะเร็งต่างๆเนี่ยเราเรามองตลาดนี้เป็นยังไงฮะมันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนอย่างไรฮะเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะจริงๆเราทุกคนเนี่ยไม่มีใครหรอกว่าไม่อ่าไม่มีคนสนิทใกล้ชิดเป็นโรคมะเร็งถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีความ
ครับ
concern concern เรื่องนี้อยู่แล้วแหละแต่ว่าสาเหตุนอกจากในเรื่องของพันธุกรรมแล้วมันก็จะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมไลฟ์สไตล์อื่นๆด้วยแต่ถ้าเราอยากจะหาสาเหตุที่มาจากในเรื่องของพันธุกรรมเนี่ยเราก็สามารถตรวจได้
ค่ะ อืม
แต่แพทย์เนี่ยค่ะจะแนะนำให้กลุ่มที่ตรวจได้เนี่ยคือมีญาติสายตรงที่เป็นพันธุกรรมมีเป็นมะเร็งที่เกิดจากพันธุกรรมเพราะไม่งั้นมันจะเหมือนกับว่าเป็นการที่อาจจะเพิ่มเพิ่มความเครียดนะคะ
อืม
แล้วก็มีมีข้อบ่งชี้ที่จะตรวจอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยภาครัฐเองก็ให้การสนับสนุนในการตรวจยีนมะเร็งกับสำหรับคนที่เป็นคนป่วยนะคะที่เป็นมะเร็งมะเร็งเต้านมนะคะก็อันนี้เป็นยีนบาค่าก็ก็ทางบริษัทก็มีให้บริการตัวส่วนนี้ด้วยแล้วก็สำหรับคนไม่ป่วยก็ญาติพี่น้องถ้าสมมติว่าอ่ะมีญาติสายตรงเป็นมะเร็งชนิดนี้แล้วเราอยากตรวจ ก็สามารถตรวจได้เพื่อทำนายความเสี่ยงนะคะเพราะว่าเรายังไม่เป็นแต่ทำนายความเสี่ยงเรามีโอกาสเป็นมากกว่าคนอื่นเพราะว่าญาติสายตรงเราเป็นอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกอีก
อือฮึ
เรื่องหนึ่งที่มีการให้บริการ
ครับนอกจากมะเร็งนี่โรคอื่นๆก็ได้ไหมอ่ะอย่างเช่นเบาหวานอย่างเงี้ยหรืออื่นๆได้ได้ไหมฮะเพราะเบาหวานเขาบอกจากพันธุกรรม
ค่ะจริงๆก็ก็มีได้ค่ะแต่ว่าเรื่องโรคที่เกี่ยวข้องด้านนี้โดยส่วนใหญ่พันธุกรรมก็เป็นส่วนหนึ่ง การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ต่างๆก็สิ่ง ที่เราอยู่เนี่ยการกินการอะไรก็คือเป็นปัจจัยอื่นๆด้วยซึ่งเราปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราแสดงออกมาเป็นยังไงเนี่ยค่ะนอกจากพันธุกรรมเรียกว่า genetics แล้วเนี่ยค่ะมันจะมีส่วนที่เรียกว่า epigenetics ซึ่งมันมีสองส่วนเนี่ยค่ะมาประกอบกันทำให้เรามีสุขภาพแบบนี้ดังนั้นการที่เราดูแลแต่พันธุกรรมอย่างเดียวไม่เพียงพอก็ต้องร่วมกันกับการตรวจสุขภาพการทำอย่างอื่นด้วยการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ในเรื่องของการรับประทานอาหารการออกกำลังกายอะไรพวกนี้ด้วยซึ่งเทรนด์เนี่ยกำลังจะมาโดยที่เราอาจจะมีในฐานข้อมูลพันธุกรรมของเราเนี่ยเป็น basic เป็น base แล้วว่า ดี เอ็น เอ เราเป็นแบบนี้เราควรจะปรับไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงอันนี้กรณีที่เป็น prevention ที่คนคนทั่วไปเนี่ยเวลาไปโรดโชว์ที่ไหนนักข่าวหรือว่าแต่ละท่านเนี่ยอาจจะชอบชอบถามเรื่องนี้มากกว่าเรื่องเกี่ยวกับโรค
อืม
เพราะว่าเราเข้าถึงเราเราเห็นภาพอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเกี่ยวกับโรคเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการคัดกรองต่างๆค่ะ
อ่าฮะอ่าซึ่งซึ่ง ผมผมไม่แน่ใจว่าแนวโน้มคนมาตรวจพันธุกรรมอ่าเพื่อที่เป็นแบบ prevention เนี่ยมันมันมีมากน้อยแค่ไหนฮะตลาดมีความต้องการขนาดไหนฮะ
คือตอนนี้ธุรกิจ wellness ค่อนข้างที่จะโตนะคะ โตมาก เขาก็จะดูแลกลุ่มที่ไม่ป่วยมากกว่ากลุ่มที่ป่วย ดังนั้นคือการการเอาพันธุกรรมเข้าไปตรวจในเคสที่จำเป็น
อ่าเป็นการป้องกัน
หรือว่าในกรณีวัตถุประสงค์ในเรื่องของ prevention เนี่ยค่ะ ก็จะถูกถูกนำมาใช้มาก ก็คือ ทุกทุก wellness เนี่ยเขาก็ให้ความสนใจเอาแบบเป็นโปรแกรมหนึ่งในการที่จะมีการ ให้บริการเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ปรับเปลี่ยนทำ intervention ต่างๆของทางที่เขามีให้บริการกันนะคะ อันนี้ก็มีการเติบโตมูลค่าในเรื่องของของการเติบโตด้าน wellness ค่ะ
ครับผมหลายคนมักตีความหุ้นของเรานะฮะคือหุ้นแห่งเทคโนโลยีแห่งอนาคตนะครับแล้วก็พันธมิตรของเราซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นเลยแหละไม่ได้เรียกว่าพันธมิตรนะฮะก็คือ บี จี ไอ ซึ่งเขาถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นพวกแลบตรวจนะครับผมผมถามหน่อยว่าโดยโดยโดยเป้าในอนาคตต่างๆอะครับมันมันมันมีเป้าหมายอย่างไรจะมีความร่วมมืออะไรใดๆเพิ่มเติมแล้วก็ส่งเสริมตัวของบริษัทเราหรือไม่อย่างไรครับระหว่างตัวของ
ค่ะ
BKGI แล้วก็ บี จี ไอ ครับ
ค่ะปัจจุบันเองเนี่ยค่ะการการให้บริการของ บี จี BKGI ทั้งหมดนะคะก็ใช้แพลตฟอร์มของ บี จี ไอ ซึ่งเวลามีด้วยด้วยความที่ บี จี ไอ เขาเก่งในเรื่องของงานวิจัย งานวิจัยที่จะออกมาเป็นการบริการได้ค่ะในประเทศไทยก็จะผ่าน BKGI ทั้งหมดค่ะในเรื่องของการให้ Tech Transfer ในเรื่องของให้ความรู้นะคะแล้วก็การถ่ายทอดเทคโนโลยีมาให้กับประเทศไทยเนี่ยก็จะผ่านทาง BKGI ไม่ว่าจะเป็นในเชิงของ Research หรือว่าเป็นเชิงของ Commercial Product Service จริงๆอ่ะทั้งหมดเนี่ยค่ะสิ่งสำคัญมันอยู่ที่ฐานข้อมูลวิจัย เพราะว่า test ที่ออกมาทั้งหมดการศึกษาว่ายีนตัวนี้มีผลยังไงกับโรคต่างๆเนี่ยถ้าไม่มีงานวิจัย support เนี่ยค่ะก็จะไม่สามารถความความน่าเชื่อถือความแม่นยำก็จะไม่มีดังนั้นของส่วน บี จี ไอ ตามที่บอกว่า Nature Index เนี่ยเขาอันดับหนึ่งของเอเชียแปซิฟิกมาหลายปีเนี่ยค่ะก็ทำให้เรามั่นใจ สามารถนำมาใช้แล้วก็ให้คนไทยได้เข้าถึงในราคาที่เข้าถึงได้ด้วยแล้วก็เพราะว่าเราเป็น first tier เราใช้เทคโนโลยีของเขาแล้วก็ในเรื่องของการ manage ต้นทุน แลบต่างๆนอกจาก Nifty แล้วก็จะทยอยเปิดในประเทศไทยค่ะก็จะได้รับเทคโนโลยี
ครับ ครับผมอ่ะนะฮะทีนี้มาในเชิงของผลการดำเนินงานกันหน่อยครับดรครับหลายคนก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันดู drop ลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้เกิดจากอะไรครับ
ค่ะก็คือในช่วงที่ผ่านมาก็จะมีช่วงโควิดเกิดขึ้นค่ะก็ก็เราก็จะได้ส่วนของการให้บริการการตรวจเชื้อโควิดจาก Real Time พี ซี อาร์ นะคะแต่ตอนนี้มันหมดแล้วโควิดหมดแล้วแต่เราเราจะมาดูในเรื่องของการเติบโตของในกลุ่มของอนามัยเจริญพันธุ์ซึ่งนอกจาก Nifty แล้วตามที่ดิฉันเรียนว่ามี Vista ในส่วนของการตรวจตัวอ่อนก่อนการฝังตัวซึ่งกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของอ่า คลินิกผู้มีบุตรยากนะคะก็มีประมาณร้อยกว่าที่ในประเทศไทย
อืม
ก็ยังเป็น มีศักยภาพ ลูกค้าที่มีศักยภาพที่ที่ทางบริษัทจะเข้าเข้าให้บริการได้นะคะก็อันนี้ก็มีอัตราการเติบโตอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะในส่วนของ reproductive
อืม
อืมครับผมอ่ะนะฮะก็ถือว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าพูดถึงก็คือโควิดตอนนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีผลอะไรกับเราแล้วถูกไหม
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะหมดไปแล้วค่ะอาจจะมีบ้างวันละไม่กี่เคสเพราะว่าอาจจะบางบางที่ก็อาจจะมีมีอยากจะให้ตรวจ real time พี ซี อาร์ ค่ะแต่ทุกคนอาจจะ เอ ที เค กันหมดแล้วตอนนี้ตรวจกันเองที่บ้าน
อ่า ครับผมอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงการคัดกรองอ่าทางอ่าอ่าพันธุกรรมเนี่ยนะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีอัตราการเติบโตมาโดยตลอดนะครับช่วงที่ผ่านมาก็จะแยกตัวของโควิดนี่คือตรงนี้ถูกไหมดรวิเคราะห์กลุ่มโรคติดเชื้อเนี่ยนะฮะก็ถือว่าลดลงแล้วถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะนะฮะทีนี้มาในเชิงของอ่า margin กันหน่อยนึงนะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับอัตรากำไรขั้นต้นแล้วก็อัตรากำไรสุทธิเราจะรักษาอย่างนี้ได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับ
ค่ะก็ก็ทางผู้บริหารทั้งหมดเราก็ เราก็ตั้งใจว่าให้อยู่ที่กำไรขั้นต้นอยู่ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
นะครับเอาล่ะฮะทีนี้เข้าตลาดแล้ว
ค่ะ
หลังจากนี้เราจะทำอะไรยังไงบ้างฮะ
จริงๆวัตถุประสงค์การเข้าตลาดก็เป็นทุนหมุนเวียนอะนะคะแต่ว่าในในแผนของทางบริษัทเนี่ยตามที่ดิฉันบอกว่า บี จี ไอ เขามีเทคโนโลยีมากเลยหลายๆ test ที่สามารถมาเปิดได้ในประเทศไทย
อืม
ซึ่งปัจจุบันเราก็พยายาม set lab ที่มีมีความต้องการของตลาดด้วยไม่ใช่เซตแล้วขายไม่ได้หรือไม่มี guideline อย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามเรามีความเมื่อไหร่ก็ตามมี guideline ออกมาเรื่องเกี่ยวกับโรคมะเร็ง
อืม
อย่างเช่นอ่ะมีตรวจยีนแล้วมีการให้ยาได้หรือรัฐบาล support ในเรื่องของการตรวจยีนเรื่องของการแพ้ยาอะไรพวกนี้ค่ะเมื่อไหร่มันมีตลาดรองรับเรามีความพร้อมในการที่จะ set lab ในประเทศไทยค่ะ อันนี้
อืม
อ๋อ
ก็เป็นขยายขยายธุรกิจการให้บริการและอีกอย่างหนึ่งอีก part หนึ่งอะค่ะเรามีจะมีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้หรือว่าในส่วนของเครื่องตรวจอ่านลำดับทางพันธุกรรมเป็นเครื่องเล็กๆค่ะสามารถที่จะวางที่โรงพยาบาลต่างๆได้นะอันนี้เป็นอีกส่วน
อืม ครับผมซึ่งซึ่งมันเทคโนโลยีมันมาทางนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นหลายโรงพยาบาลในอนาคตก็อาจจะต้องมีการเดินทางมาทางนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะมัน
อืม
ใช่เหมือนเหมือนเขา
มัน
set lab ตรวจเลือดทั่วๆไปที่โรงพยาบาลนะคะเมื่อก่อนต่อไปในอนาคตถ้าการตรวจพันธุกรรมมีมากขึ้นทุกโรงพยาบาลอาจจะมีเครื่องอ่านลำดับพันธุกรรมหรือ sequencer อยู่ในโรงพยาบาลก็เป็นได้ค่ะ
อืม
อ่าครับผมอ่าทีนี้กำลังจะเข้าสู่ตลาดแล้วนะครับวันที่ยี่สิบนี้เป็นยังไงฮะยอดจองที่ผ่านมานะครับแล้วเราจะแสดงความมั่นใจกับนักลงทุนอย่างไรเชิญครับ
ค่ะ
ค่ะก็ผลตอบรับออกมาดีนะคะก็ขายหมดและก็ก็ มีความยินดีมากๆ <laughs> ค่ะ
ครับผมอ่ะฮะเข้าเข้าตลาดจะบอกนักลงทุนว่าอย่างไรครับ
ค่ะก็ฝากหุ้นน้องใหม่ค่ะหุ้นน้องใหม่ Biotech ตัวแรกของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีเทคโนโลยีที่อยู่ใน Megatrend ในธุรกิจ Megatrend ดังนั้นเนี่ยเราก็คือยังเป็น S-curve แน่นอนในเรื่องของการเติบโตของธุรกิจในด้านการตรวจพันธุกรรม ธุรกิจมูลค่าในเรื่องของจีโนมิกการแพทย์เนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย ถ้าคนไม่สามารถที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีการตรวจได้นะคะ จะเห็นว่าเมื่อก่อนราคาแพงมาก ซึ่ง BKGI เนี่ยวัตถุประสงค์หลักเราอยากจะให้ทุกคนได้เข้าถึงการตรวจพันธุกรรมเพื่อการป้องกันการคัดกรองการ วินิจฉัยและการรักษาโรคค่ะ ก็ฝากหุ้นน้องใหม่
อืม
Biotech ไว้ด้วยค่ะ
ครับผมเอ๊ะผมผมถามนิดนึงสิผมได้ข่าวว่าบรรดาผู้ถือหุ้นทั้งหลายแหล่นะครับไอ้หุ้นที่ไม่ได้ติด Silent Period เนี่ยพร้อมใจสมัครใจกันที่จะ Silent Period กันหนึ่งปีเลยเหรอฮะหรือยังไงฮะ
ใช่ค่ะ
อืมนะฮะ
เพื่อความมั่นใจให้ผู้ถือหุ้นค่ะ
อ่ะเพื่อความมั่นใจผู้ถือหุ้นนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นหนึ่งที่มองภาพในการเติบโตได้นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับดร.ทรายครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ